ทินจัดตั้งวงมโหรีหลวงฝ่ายใน มีหน้าที่ขับกล่อมในราชสำนักและบรรเลงในงานพระราชพิธี ด้านดนตรีสากล ทรงสนับสนุนวงเครื่องสายฝรั่งหลวงที่มีพระเจนดุริยางค์ปิติวาทยากรเป็นผู้ควบคุมวง วิทยาการดนตรีจึงเติบโตขึ้นอีกครั้งแม้ในกรอบที่จำกัดกว่าเดิมทว่าเข้มแข็งมากด้วยฝีมือและคุณค่า พระเจนดุริยางค์ได้จดบันทึกเกี่ยวกับพัฒนาการขั้นสำคัญของเพลงไทยในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว นั่นคือการบันทึกเพลงไทยเป็นตัวโน้ตสากล แต่ไหนแต่ไรมาเพลงไทยของเราเคยจารึกจดจำอยู่ในสมองของอาจารย์ดนตรีไทยทั้งหลาย เมื่อต่างคนต่างมรณกรรมไป เพลงไทยก็ตายตามตัวไปด้วย ที่มีเหลืออยู่ก็ค่อยๆลดจำนวนลงเป็นลำดับ ทั้งยังขาดตกบกพร่องผิดเพี้ยนกันไปหาความแน่นอนไม่ได้ และโดยเหตุนี้เพื่อจัดให้เพลงไทยได้รูปเป็นมาตรฐานถาวรมิให้สาบสูญไปเสีย งานบันทึกเพลงไทยเป็นโน้ตสากลจึงถูกริเริ่มขึ้น จากนั้นแล้วเพลงไทยก็ถูกบันทึกเป็นจำนวนมากนับว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งใหญ่สำหรับดุริยางค์ศิลปะประจำชาติของเรา ขณะที่งานกำลังดำเนินไปด้วยดีก็มีเหตุเปลี่ยนแปลงการปกครองขึ้นเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2475 งานบันทึกโน้ตเพลงไทยต้องยุติลงโดยสิ้นเชิง
เจิดจรัสวัดวังไกลกังวล เพลงนิพนธ์กล่อมฟ้าเวหาเหิน ราตรีประดับดาวแพรวพราวเพลิน ดำเนินแนวทางวางฐานไทย
ก่อนวงมโหรีหลวงจะได้บรรเลงเพลงนี้ออกอากาศทางสถานีวิทยุ 11 PJ ที่ศาลาแดง โฆษกได้ประกาศชื่อเพลงว่าราตรีประดับดาวเถา โดยบทร้องมีเนื้อร้องท่อนหนึ่งว่าเพลงของท่านแต่งใหม่ในวังหลวง พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงโปรดดนตรีทั้งไทยและสากล ในด้านดนตรีไทยทรงศึกษากับครูดนตรีไทยที่มีชื่อเสียงเช่นหลวงประดิษฐ์ไพเราะสอนศิลปะบรรเลงและหลวงไพเราะเสียงซออุ่นดุรยชีวิน จนทรงพระราชนิพนธ์เพลงได้ ทรงเป็นศิลปินดนตรีที่มีพระอัจฉริยภาพทั้งในด้านการพระราชนิพนธ์ทำนองและเนื้อร้อง
พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงนำเพลงไทยสำเนียงมอญในอัตรา2ชั้นชื่อว่าเพลงมอญดูดาว มายืดและยืดขยายทำเป็นอัตราจังหวะ3ชั้นแล้วตัดทอนลงเป็นอัตราจังหวะชั้นเดียวครบเป็นเพลงเถา ใน เบื้องต้นมีการเรียกชื่อกันไปต่างๆนานาบ้างว่า รามันรันทศดารารามันอะไรก็แล้วแต่นะครับจนกระทั่งมีการเผยแพร่เพลงนี้ทางสถานีวิทยุ 11PJ ได้มีการประกาศชื่อเพลงนี้ว่าราตรีประดับดาวจึงเป็นการรับรู้แล้วก็ เรียกขานเพลงนี้กันสืบมาว่าเพลงราตรีประดับดาวครับ
สันนิษฐานว่าทรงพอพระราชหฤทัยเพลงแขกมอญบางขุนพรหมซึ่งสมเด็จเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์กรมพระนครสวรรค์วรพินิตทรงนิพนธ์ไว้และเป็นที่นิยมมากอยู่ในเวลานั้น จึงทรงนำเพลงสำเนียงมอญพระราชนิพนธ์เป็นเพลงเถา หลวงประดิษฐ์ไพเราะสอนศิลปะบรรเลงซึ่งเป็นผู้ควบคุมวงในการบรรเลงทางวิทยุกระจายเสียงครั้งนั้นเล่าว่า พอบรรเลงเพลงพระราชนิพนธ์นี้จบลงนักดนตรีทุกคนก็กราบถวายบังคมพร้อมกันเพื่อถวายความเคารพแด่องค์ผู้ทรงพระราชนิพนธ์
เจิดจรัสวัดวังไกลกังวล เพลงนิพนธ์กล่อมฟ้าเวหาเหิน ราตรีประดับดาวแพรวพราวเพลิน ดำเนินแนวทางวางฐานไทย
1 ปีหลังจากทรงพระราชนิพนธ์เพลงราตรีประดับดาวเถา พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระราชนิพนธ์เพลงไทยเถาเพลงที่สองขึ้นในระหว่างเสด็จแปลพระราชฐานฤดูร้อนที่วังไกลกังวลตำบลหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เมื่อพุทธศักราช 2473
เพลงเขมรละอองค์เป็น เพลงในพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวในลำดับที่2นะครับพระองค์ท่านได้พระราชนิพนธ์ขึ้นในปีพุทธศักราช 2473 โดยนำเพลง เขมรแท้ๆเพลงหนึ่งนะครับซึ่งมีการนิยมเล่นกันในการแสดงลิเกบรรตนชื่อว่าเพลงเขมรเอวบางพระองค์ท่านนำมาขยายขึ้นเป็นอัตรา3ชั้นและตัดทอนลงเป็นชั้นเดียวนะครับแล้วก็ ทรงเรียกเพลงนี้ว่าเพลงเขมรละอองค์
นี้ พระร่วง
โดยทรงเลือกนำเพลงเขมรเอวบางสองชั้นของเก่ามาแต่งใหม่ขยายให้เป็นอัตราสามชั้น จึงมีสำเนียงเขมรปนอยู่สมดังชื่อเพลงอีกด้วยและเป็นเพลงที่ได้รับความนิยมแพร่หลายมาจนปัจจุบัน
ไม่เกรงซึ่งราช อาชญา
นอกจากนั้นจึงได้ทรงพระนิพนธ์ทางร้องขึ้นประกอบทุกๆอัตรา บทร้องนั้นทรงคัดมาจากบทละครรำเรื่องพระร่วงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวแต่ทรงแก้ไขเพิ่มเติมบางคำแล้วทรงตั้งชื่อเพลงขึ้นใหม่เลียนชื่อเดิมคือเพลงเขมรเอวบางมาเป็นเพลงเขมรละอองค์ มีเรื่องเล่าว่าหลังเสด็จนิวัตพระนครจากสหรัฐอเมริกาเมื่อพุทธศักราช 2474 ทรงต่อเพลงนี้พระราชทานแก่ข้าราชการกรมปี่พาทย์หลวงและโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นำไปฝึกซ้อมให้เรียบร้อยเพื่อบรรเลงถวายทรงตรวจในโอกาสต่อไป
เติบใหญ่
เจิดจรัสวัดวังไกลกังวล เพลงนิพนธ์กล่อมฟ้าเวหาเหิน ราตรีประดับดาวแพรวพราวเพลิน ดำเนินแนวทางวางฐานไทย
หม่อมเจ้าการวิกจักรพันธ์ผู้ที่ทรงอุปการะมาตั้งแต่ยังเยาว์ชันษา กล่าวถึงพระอัจฉริยภาพทางดนตรีไทยของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวไว้ว่า ท่านทรงมีพรสวรรค์และทรงฟังเสียงดนตรีไทยมาตั้งแต่ทรงพระเยาว์ ท่านทรงเดี่ยวซออู้ได้เดี่ยวนกขมิ้นพญาโศกซึ่งยากมาก เรื่องทรงพระราชนิพนธ์นั้นส่วนมากที่วังไกลกังวลจะทรงรู้สึกผ่อนคลายมากกว่าทรงมีซออู้เล็กๆสูงประมาณ2 คืบได้ประทับเหยียดไปทางจอหนังแล้วทรงอีออตามพระอารมณ์และจินตนาการ แสดงว่าโปรดที่จะทรงซอขณะทอดพระเนตรภาพยนตร์เงียบนั่นเอง พุทธศักราช 2474 ในระหว่างเสด็จประพาสสัตหีบทางชลมาก และได้พระราชนิพนธ์เพลงคลื่นกระทบฝั่งขึ้นโดยนำเพลงคลื่นกระทบฝั่งสองชั้นของเก่ามาทรงแต่งใหม่ ขยายให้เป็นเพลงสามชั้น พร้อมทั้งยังได้ทรงนำเอาแนวในการประพันธ์เพลงแบบสากล โดยใช้เทคนิคลูกล้อลูกขัดเข้ามาผสมประสานด้วย จึงทำให้เพลงพระราชนิพนธ์คลื่นกระทบฝั่งมีความไพเราะเป็นพิเศษ ผู้ฟังเกิดมโนภาพนึกถึงระลอกคลื่นในท้องทะเลที่หนุนเนื่องกันมากระทบฝั่งลูกแล้วลูกเล่าได้อย่างน่าประหลาด
เพลงโหมโรงคลื่นกระทบฝั่งถือว่าเป็นเพลงโหมโรงที่ มีลักษณะเด่นที่น่าสนใจอยู่หลายประการนะครับ หนึ่งเลยเป็นลักษณะเพลงที่บรรยายถึง การเคลื่อนไหวการ คลื่นนะครับลักษณะของความเคลื่อนไหวของคลื่นที่เป็นระลอกระลอกมาโดย พระองค์ท่านได้ทรงพระราชนิพนธ์ให้เป็นลักษณะของเพลงทยอยคือลักษณะที่มีการมีลูกล้อลูกขัดมีเครื่องนำและเครื่องตามบรรเลงสลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับแต่พระองค์ท่านกำหนดให้ใช้เป็นหน้าทับสองไม้เพื่อความเหมาะสมกับลักษณะและวรรคตอนของเพลงครับ
ยังมิทันได้พระราชนิพนธ์บทร้องและทำนองชั้นเดียวให้ครบเป็นเพลงเถา เพลงคลื่นกระทบฝั่งจึงบรรเลงแต่เพียงทำนอง3ชั้นและ2ชั้นไม่มีบทร้องประจำเหมือนเพลงอื่นๆที่พระราชนิพนธ์
เจิดจรัสวัดวังไกลกังวล เพลงนิพนธ์กล่อมฟ้าเวหาเหิน ราตรีประดับดาวแพรวพราวเพลิน ดำเนินแนวทางวางฐานไทย
พระมหากษัตริย์ในพระบรมราชจักรีวงศ์ทุกพระองค์ ทรงทำนุบำรุงซ่อมแซมปฏิสังขรณ์วัดสุวรรณดารารามในจังหวัดพระนครศรีอยุธยามาโดยตลอด ด้วยทรงถือว่าเป็นวัดแห่งพระราชวงศ์ เนื่องจากพระอัยกาของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชสร้างขึ้นตั้งแต่ปลายสมัยกรุงศรีอยุธยา เพื่อเฉลิมฉลองในโอกาสที่พระบรมราชจักรีวงศ์ประดิษฐานมาได้ครบ150 ปีพุทธศักราช 2475 และกรุงรัตนโกสินทร์ครบ150 ปี พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ปฏิสังขรณ์พระอารามนี้ครั้งใหญ่ ในการนี้ให้พระยาอนุศาสตร์จิตรกร จันจิตรกรเขียนภาพพระราชประวัติสมเด็จพระนเรศวรมหาราชไว้ที่พระวิหารวัดสุวรรณดาราราม เริ่มเขียนตั้งแต่พุทธศักราช 2472 เรื่องราวนับตั้งแต่ทรงพระเยาว์เสด็จไปประทับในราชสำนักหงสาวดีทรงตีกระบี่กระบองกับมังสามเกียรติซึ่งต่อมาคือพระมหาอุปราชาเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าบุเรงนอง เรื่อยมาจนกระทั่งประกาศอิสรภาพและทำสงครามกับหงสาวดีหลายครั้ง จนกระทั่งสงครามยุทธหัตถีซึ่งอยู่เหนือประตูวิหารด้านหน้าตำแหน่งตรงข้ามกับพระประธาน โดยปกติแล้วหากเป็นจิตรกรรมเล่าเรื่องพระพุทธประวัติตำแหน่งนี้จะต้องเป็นภาพมารผจญ งานจิตรกรรมที่วัดสุวรรณดารารามนี้นับได้ว่าเป็นต้นแบบของการเล่าเรื่องสมเด็จพระนเรศวรมหาราชในกาลต่อมาในหลายรูปแบบทั้งแบบเรียนนิยายละครเพลงตำนานและการ์ตูน ทำให้พระมหากษัตริย์ผู้ทรงพระชนเมื่อ400 ปีก่อนยังคงอยู่ในความทรงจำของคนรุ่นหลัง การเขียนภาพจิตรกรรมฝาผนังชุดนี้ได้เสร็จสิ้นลงเมื่อพุทธศักราช 2474 ใช้เวลาเกือบ2 ปี
เจิดจรัสวัดวังไกลกังวล เพลงนิพนธ์กล่อมฟ้าเวหาเหิน ราตรีประดับดาวแพรวพราวเพลิน ดำเนินแนวทางวางฐานไทย
พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีโปรดการเสด็จประพาสชายทะเลหัวหินมาแต่เมื่อยังไม่ได้เสด็จขึ้นครองราชสมบัติ เมื่อพุทธศักราช 2469 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดซื้อที่ดินบริเวณชายหาดหัวหินด้วยเงินพระคลังข้างที่ และมีพระราชประสงค์ให้สร้างพระราชนิเวศพระราชทานแก่สมเด็จพระบรมราชินีด้วยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หม่อมเจ้าอิทธิเทพสรรกฤดากร ผู้อำนวยการศิลปากรสถานแห่งราชบัณฑิตยสภาเป็นสถาปนิก ลักษณะสถาปัตยกรรมเป็นแบบสเปนเช่นใช้หลังคาบางส่วนเป็นรูปโค้งการทำลานโล่งซึ่งดัดแปลงให้เหมาะสมกับภูมิอากาศร้อนชื้นของไทย เป็นบ้านที่ภูมิฐานมากกว่าดูเป็นพระราชวังใหญ่โตและเคร่งครัดในระเบียบแบบแผน ทั้งยังเลือกใช้วัสดุก่อสร้างของตกแต่งที่เหมาะสมกลมกลืนกับสภาพแวดล้อม เนื่องจากมีพระราชประสงค์ที่จะสร้างพระราชทานแด่สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีจึงได้มีตราสัญลักษณ์ประจำพระองค์ประดับตกแต่งอยู่หลายแห่ง ในวันถัดจากพระราชพิธีราชคฤหมงคลขึ้นพระตำหนักเปี่ยมสุขสวนไกลกังวลเมื่อวันที่ 10 และ 11 เมษายน พุทธศักราช 2472 พระประยุรญาตและข้าราชบริพารได้จัดรีวิวไกลกังวลที่ศาลาเริงเพื่อเฉลิมฉลองในการขึ้นพระตำหนักใหม่เป็นการภายใน เมื่อทรงมีโอกาสพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีโปรดเสด็จพระราชดำเนินไปประทับที่สวนไกลกังวลชื่อที่ทรงเรียกพระราชนิเวศแห่งนี้มาตั้งแต่แรกสร้างโดยที่ไม่ปรากฏว่ายังคงมีประกาศให้ยกฐานะพระราชนิเวศแห่งนี้เป็นพระราชวัง จึงเรียกวังนี้ว่าวังไกลกังวลตราบจนบัดนี้
เจิดจรัสวัดวังไกลกังวล เพลงนิพนธ์กล่อมฟ้าเวหาเหิน ราตรีประดับดาวแพรวพราวเพลิน ดำเนินแนวทางวางฐานไทย
อาจกล่าวได้ว่าพระราชอัธยาศัยโปรดทรงกีฬาของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นผลมาจากทรงศึกษาที่วิทยาลัยอีตันซึ่งเป็นโรงเรียนที่ส่งเสริมให้นักเรียนเล่นกีฬาเพื่อให้มีสุขภาพแข็งแรงและปลูกฝังน้ำใจนักกีฬา ในฤดูหนาวทรงวอลเกมกีฬาประจำวิทยาลัยอีตันซึ่งต้องใช้ความสมบุกสมบันยิ่ง ส่วนในฤดูร้อนทรงคริกเก็ต ส่วนกีฬาในร่มโปรดที่จะทรงเล่นสควอช รับสั่งว่าเล่นไม่นานก็เหงื่อออกแสดงว่าทรงกีฬาเพื่อพระพลานามัยด้วย
เมื่อพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าหรือสมเด็จเจ้าฟ้าเนี่ยเสด็จไป อยู่ที่โรงเรียนนายร้อยโวเลช ก็ทรงได้รับรางวัลขี่ม้าโลดโผนซึ่งก็ไม่เคยมีใครพูดถึงนะครับ ทรงใช้กีฬาเทนนิสและกอล์ฟเนี่ย เพื่อเจริญพระราชมัยตรีเช่นเมื่อเสด็จไปสิงคโปร์นะครับก็เห็นหลักฐานชัดเจน แล้วก็ เวลาที่จะเตรียมกำหนดการหมายกำหนดการเสด็จพระดำเนินในที่ต่างๆเนี่ย ก็จะทรงเตือนบอกว่า ให้มีเวลาได้เล่นกีฬาบ้างนะ ครับเพราะฉะนั้นก็กีฬาก็เป็นของสำคัญสำหรับพระพลานามัย
พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีโปรดเสด็จพระราชดำเนินแปลพระราชฐานที่หัวหินมาตั้งแต่ก่อนทรงครองราชย์ ไม่เพียงแต่อากาศบริสุทธิ์สดชื่นดีต่อพระพลานามัยเท่านั้น แต่ยังโปรดการทรงกอล์ฟที่สนามกอล์ฟรถไฟหลวง กอล์ฟเป็นกีฬาที่ทั้งสองพระองค์เริ่มทรงอย่างจริงจังมาตั้งแต่พุทธศักราช 2467 และเสด็จพระราชดำเนินมาทรงกอล์ฟที่นี่บ่อยๆ นอกจากจะโปรดทรงกีฬาแล้ว ยังทรงรับสมาคมกีฬาบางประเภทไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์เช่นลอนเทนนิสสมาคมแห่งประเทศไทยเป็นต้น
เจิดจรัสวัดวังไกลกังวล เพลงนิพนธ์กล่อมฟ้าเวหาเหิน ราตรีประดับดาวแพรวพราวเพลิน ดำเนินแนวทางวางฐานไทย
รัชสมัยแห่งพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว นับเป็นช่วงเวลาที่มีความเปลี่ยนแปลงทางการดนตรีครั้งสำคัญของสยาม ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ฟื้นฟูวงดุริยางค์สากลขนาดใหญ่ ที่เรียกว่าวงเครื่องสายฝรั่งหลวง ซึ่งมีมาในรัชกาลก่อน โดยให้พระเจนดุริยางค์หรือปิติวาทยกรเป็นผู้ควบคุมวง และต่อมาได้รับยกย่องว่าเป็นวงดุริยางค์สากลที่ดีที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นอกจากนั้น โฮเทลพญาไทที่เริ่มดำเนินกิจการในช่วงต้นรัชกาลก็ได้เป็นเวทีสำคัญให้แก่วงดนตรีในขณะนั้น ทั้งวงซิมโฟนีออเคสตราที่มีนักดนตรีจากวงเครื่องสายฝรั่งหลวง และวงดนตรีลีลาศที่ริเริ่มขึ้นโดยนักดนตรีบรรดาศักดิ์เช่นหลวงสุขุมนายประดิษฐ์หรือนายประดิษฐ์สุขุม มหรสพสมัยใหม่อันเป็นพระราชนิยมอย่างภาพยนตร์ก็มีส่วนสำคัญยิ่งต่อพัฒนาการของดนตรีสมัยใหม่ เพลงที่ประพันธ์ขึ้นเพื่อใช้ประกอบภาพยนตร์หรือละครเวทีค่อยๆปรับเปลี่ยนจากทำนองเพลงไทยเป็นการประพันธ์เรียบเรียงเนื้อร้องทำ